ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຄລິບນີ້เราจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่ง wat xieng thong ก็คือตอนนี้มันเราอยู่ต่อหน้าทางเข้า wat xieng thong แล้วเนาะ wat xieng thong นี่ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่อยู่ในนครหลวงพระบางเนาะ ซึ่งจะ ตั้งอยู่ใจกลางระหว่างอ่าแม่น้ำของกับแม่น้ำขานเนาะ ซึ่งแม่น้ำของกับแม่น้ำขานจะป้องใส่กันอยู่บริเวณด้านเทิงนี่เนาะ ก็คือเป็นปากแม่น้ำขานแล้วเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางด้านในนำกันว่า ปัจจุบันนี้ wat xieng thong สิมีองค์ประกอบเป็นหยังแด่ ซึ่ง เราเองก็ถือว่าเป็นเทื่อทำอิฐที่เรา ได้มาเที่ยวทาง ด้านใน wat xieng thong นี่ทุกคนเห็นบ่ เดี๋ยวติดป้ายใส่นี่เนาะ เฮาย่างเข้ามานี่ทางด้านในนี่ถือว่าเป็นเทื่อทำอิฐเลยทุกคน เฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อที่เฮามาแล้ว เฮามาเลาะเบิ่งนำกันว่า มันสิกว้างขวางส่ำใดเนาะ เข้ามาด้านในก็จะมีเขาเจ้าขายมักเบ่งเนาะ เพื่อนำไปกราบไปไหว้ได้ว่า เดี๋ยวตอนนี้เราไปรอถ่ายรีวิวให้ทุกคนเบิ่งก่อน ก่อนที่ เราจะ กลับออกไปเลาะทางด้านในเมืองเพื่อที่จะ อ่าพาทุกคนไปเที่ยวให้มันทั่วเนาะ เพราะว่า <laughs> เราจะใช้เวลาอยู่หลวงพระบางนี้อีกมื้อหนึงก็คือ มื้ออื่นตอนแลงเราสิกลับแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านใน อันนี้จะเป็นสิมบ่หรือว่าเป็นหยังทุกคน กว้างขวางหลาย แต่เพิ่นบอกให้ปลดเกิบนะ เดี๋ยวเราปลดเกิบแล้วเราจะ เข้าไปทางด้านในหน่อยหนึงเพื่อเก็บภาพ โอ้ทุกคนงามหลาย เป็น อันเศียรเป็นหัวพญานาคเนาะเข้ามาด้านใน แล้วก็จะเป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่ว่าเพิ่นได้สร้างหั้นแหละ สมที่ว่าเพิ่นสร้างไว้แต่สมัยก่อนเนาะ <coughs> เข้ามาทางด้านในก็จะมีหลายอย่างเป็นวัตถุโบราณที่เพิ่นได้เก็บไว้เนาะทุกคน อันนี้เป็นบ่ จะเป็นอ่า รูปปั้นกษัตริย์ที่นั่งอยู่เทิงอันหลังช้าง จับดาบแด่ อ่าแล้วก็จะมี เครื่องเก่าของแก่หลายอย่าง เดี๋ยวเรารอเบิ่งไปแต่ละหม้องแต่แจ เราสิขอเลาะเอาไว้เพราะว่าอ่าอันนี้หากะเข้ามาในสถานที่เดียวที่นี่เรายังบ่ได้เลาะค่อยได้เพราะว่า ใน wat xieng thong นี่จะค่อนข้างกว้างเนาะทุกคน ก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามีความสวยงามหลาย ซึ่งได้รับการอ่าย้องยอก้าวชมจาก นักอ่าบูฮานคดีจากต่างประเทศได้ทุกคนเนาะก็ถือว่าอ่า เป็นวัดหนึ่งเนาะที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวนิยมพากันมากราบมาไหว้เนาะ อันนี้จะเป็นพระจะมีพระ เอ่อเก่าแก่จะมีไม้เนาะที่ว่าเพิ่นสร้างด้วยไม้นำทุกคนพระ บ่ทางด้านลุ่ม หลาย ทางด้านลุ่มจะเป็นพระที่เพิ่นก็แกะสลักด้วยไม้เนาะ ມາບໍລິເວນນີ້ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ຊິເປັນພະຢືນ ເຮົາຊິຂໍຖອຍອອກມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນເບິດເນາະ ພະຢືນກໍຈະ ອ່າ ສ່ວນ ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ຈະໄດ້ແຮງບັນດານໃຈມາຈາກພະບາງນັ້ນເອງເນາະ ທຸກຄົນຈະອາດຈະເຄີຍເຫັນພະບາງໃນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເອົາລົງໃນໃນໂລກໂຊຊຽວຕ່າງໆ ເຊິ່ງຕົວຈິງແມ່ນເຮົາກໍຍັງບໍ່ເຫັນຈັກເທື່ອສຳລັບພະບາງທຸກຄົນ ມາທຣິບນີ້ເຮົາຕັ້ງໃຈວ່າເຮົາຈະເຂົ້າໄປຢ້ຽມຊົມພະບາງ ແລ້ວກໍຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຊົມພະລາຊະວັງເກົ່າເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າທາງດ້ານໃນຫໍພະບາງ ຫຼືວ່າທາງດ້ານໃນ ອ່າ ຫໍພະລາຊະວັງເກົ່າຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍຮູບ ແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດເຮົາຈະເຂົ້າໄປຮັບຊົມຢູ່ທາງດ້ານໃນ ແລ້ວເຮົາຈະມາເລົ່າ ເລົ່າໃຫ້ທຸກຄົນຟັງວ່າມັນອະລັງການສ່ຳໃດເນາະ ງາມຫຼາຍທຸກຄົນ ອັນນີ້ເປັນປ່ອງຢ້ຽມ ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າຫໍຫຍັງ ເຮັດໃຫ້ທຸກຄົນຖ່າຍມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກັນເຖິງ ຈະໃຊ້ດິນຂໍເນາະ ເປັນບ່ອນ ອ່າ ອ່າ ເປັນ ເປັນຕົວມຸງ ເປັນສິ່ງທີ່ວ່າໃສ່ມຸງບັງແດດບັງຝົນນັ້ນແຫຼະ ດຽວອອກໄປດ້ານນອກເນາະ ໂອ້ ໃຈຮ້ອນອອກມາ ດ້ານນອກກໍຮ້ອນ ແຕ່ກໍຈະມີພະທາດຢູ່ຫຼາຍອັນບ່ອນເນາະ ຕາມລຽບໆວັດນີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນໃຫ້ເຂົ້າບໍ່ ອັນນີ້ງາມ ເຮົາເຊື່ອວ່າງາມຫຼາຍທຸกคน ນີ້ ດຽວຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດກ່ອນວ່າເພິ່ນໃຫ້ຖ່າຍບໍ່ ສະບາຍດີ ຖ່າຍທາງດ້ານໃນໄດ້ບໍ່ ໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ເຂົາຈະຫ້ອງມັນເປັນສິມບໍ່ອັນນີ້ ໂອ້ ເປັນສິມເນາະ ໃຈເດີ້ ໂດຍ ຕອນນັ້ນເພິ່ນບອກໃຫ້ປົດໝວກເນາະ ປົດເກີບ ກໍຄືຜູ້ຍິງຕ້ອງໄດ້ນຸ່ງແບບວ່ານຸ່ງມິດຊິດແດ່ນະ ນຸ່ງສິ້ນນຸ່ງຫຍັງແຫຼະ ທາງດ້ານໃນກໍຈະມີພະອົງໃຫຍ່ ງາມທຸກຄົນ ແບບວ່າແມ້ກະທັ່ງໄມ້ທີ່ເພິ່ນໄດ້ອັນນຳມາສ້າງເປັນບ່ອນນັ້ນ ກໍຈະຫ້ອງໄມ້ເກາະ ບ່ອນ ບ່ອນທີ່ເອົາດິນຂໍເກາະໃສ່ນະ ກໍຍັງໃສ່ລວດລາຍໄປງາມເບິດເລີຍ ງາມຫຼາຍ ຈະມີພະໃຫຍ່ອົງໜຶ່ງຢູ່ດ້ານໃນນີ້ ແລ້ວກໍມີພະຫຼາຍໆອົງ ເປັນພະເປັນອົງນ້ອຍເນາະ ຢູ່ລຽບນີ້ ດຽວເລາະຖ່າຍເກັບພາບວາດທີ່ເພິ່ນໄດ້ແກະສະຫຼັກໄວ້ຢູ່ໃນຝາຂອງສິມນີ້ເນາະ ເພິ່ນເມື່ອກີ້ເຮົາຖາມກັນແລ້ວເພິ່ນວ່າສິມຕົວເນີ້ຍ ກໍຈະມີຂອງໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ <coughs> ຫ້າມໄຕ້ທູບທຽນ ໂອ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄຕ້ທູບທຽນເພື່ອກັນບໍ່ໃຫ້ເກີດອັຄຄີໄພທຸกคน ก็จะมีพระອົງໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ອົງໜຶ່ງເນາະ ໂອ້ ງາມຫຼາຍທຸกคน ກວ້າງໃຫຍ່ ດຽວເລາະຖ່າຍວິດີໂອຄ່ອຍກ່ອນແລ້ວ ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະກັບມາເກັບເປັນຮູບຖ່າຍທີຫຼັງເນາະ และทุกคนบอนที่ก็เจ้าไผมาหลวงพระบางก็ต้องได้มาถ่ายรูปก็คือบอนนี้ขึ้นไปหั้นแล้วออกปองเยี่ยมแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ปองเยี่ยมนี่เนาะเป็นบ่อนหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนนิยมกันมาถ่ายรูปอยู่นี่เดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบริเวณนี้ก่อนจะมีเป็นหอพระอยู่อู้พระบนแต่ว่าบ่อนแท่นพระนั่งเดี๋ยวไปเบิ่งทุกคนบ่อนแท่นพระนั่งจะเป็นหนักอ่าเป็นหินเป็นหินบ่โอ้มีนี่สิ่งมีน่าสิ่งที่น่าชมหลายทุกคนนี่ <coughs> เพิ่นเจ้าหินมันยองใส่เห็นบ่น่าจะเป็นสร้างในสมัยเก่าๆพุ่นแหละเพราะสมัยนั้นเรื่องปูนเรื่องซีมังหยังนั้นเด้ถ้าเสี่ยวก็เป็นเรื่องยากอยู่เรื่องหายากอยู่อันนี้เป็นบ่อนไฮไลท์สำคัญที่หลายๆคนมาหลวงพระบางต้องได้มาที่ปองเยี่ยมปองนี้เอาหัวป้อนออกมาแล้วก็ถ่ายรูปเนาะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งขอเข้าไปเบิ่งก่อนว่าเองก็ยังบ่ได้เข้าเทื่อเดี๋ยวเข้ามาจะมีเป็นพระนอนอยู่ทางด้านถึงนะทุกคนโอ้งามหลายเพิ่นมีบ่พระบักหลายองค์เลยเพิ่นเฮ็ดแปะอยู่ในฝานี่เนาะสวยงามหลายทุกคนแต่ว่าห้ามจับห้ามแตะเนาะนี่ห้องเยี่ยมที่หลายคนมาก็ถ่ายรูปอยู่นี่จะมีคนยืนอยู่ข้างด้านหน้าถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราบ่มีคนถ่ายรูปให้ <laughs> เดี๋ยวขอกราบพระจักหน่อยก่อนทุกคนเดี๋ยวสิออกไปยืนอยู่ใจกลางของเดินแล้วสิหมุนกล้องรอบๆให้ทุกคนเบิ่งก็คือสิหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยสิพาทุกคนเบิ่งความสวยงามของ wat xieng thong นี่นั่นก็คืออยู่ในเมืองมรดกโลกของเรานี่คือเมืองหลวงพระบางนั่นเองเนาะหรือว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นนครหลวงพระบางเนาะทุกคนบริเวณนี้จะเป็นทางเข้าทุกคนทางเข้าแล้วก็สิมีเดินที่ค่อนข้างกว้างเนาะถ้าว่าเทียบใส่วัดแสนที่เราเคยไปมาคือวัดตัวนี้จะมีเดินกว้างหลายวัดแสนมันจะค่อนข้างแคบได้จะมีหลายอาคารนะเนาะก็สิประมาณนี้สำหรับอยู่ใน wat xieng thong เนาะทุกคนสำหรับใครที่เบิ่งมาจนฮอดจุดนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนสถานี้ก็จะขอปิดคลิปซ้ำนี้เนาะทุกคนไปแล้ว。